คนแต่แต่คนแต่คนฟัง เอาไอ้อ้องอย่ามาต่อยเว้ย
หยัง
นี่ แม่จะถ่ายเอาทำไม ได้ ไอสัตว์เป็นลมกู
ส่วนนี้ถ้าว่าปูต่อยบางอย่าง <laughs> สิได้กินบ่นี่วะ
อะไรกินแล้วพี่น้อง
ได้กินอยู่บ่
ฮันดิฮันดิ
โอ้เนี่ย พี่เบ๊ พี่เบ๊
จำจะจำก็ผิดเลย ได้แล้ว
สิได้กินบ่ได้ตัว
วันละกินดอกแน่นอน
นะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ ป้าพ่อแก้วมันใจเยอะ
โอ้ ป้าป้าป้า จักโตจักโต มา หลังสามสิบหลังสามสิบตลาดไป หาเก็บบักทั่ว เดี๋ยวก็สิเอาแหน่ขึ้นมาให้เป็ดเลย กับไก่โอ้ ป้าโธ่
หายเบิดบ่ หายเบิดหมดเลย เออ
ป้าป้าป้าเพียมาเพีย อ๋อจักตู้ขึ้นมาหลายแท้
เด้ตุไปกินก่อน เนี่ยแต่ว่า
ป้าโธ่
เออตัวกินบ่
อากลีเนาะ ได้เช้าบ่เนี่ย
นะบางที
อืมอ๋อดูปลาเพียก่อน
นี่เอาอ้องบดีไม่แกะ
โอ้ อากลีเนาะ ปลาสัตว์แต่ไหนวะปลาเกาะบ่
ได้
เอาไปไหน
หน้าบ้าน
โอ้
บ้าน
โอ้เสียดปลาเนี่ยบ่
ป้าบอกกันต้องมาเหรอ
เนี่ยเบิ่ง
โอ้ย
โอ้
นี่
โอ้สะอ่อนนี่
แล้วเอาหรอกแม่เอาป้าเอา
บ้านไหนได้ฉันได้ไล่ไปได้บ้าน
สามตู
อืม
สามหอยมันดังหมดเลย เออ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
อาเสือกใส่ไม้ก็ได้ตัวผู้ใหญ่จังเลย หาเสือเสือไงก็ได้อีแบบตัวเดียวคือเมื่อจะ
<laughs> โอ้พูดได้บ่น้ำบ่ <laughs> อ้าวโธ่ โคเบิด คนละโลสองโลก็มี ไอ้ควาย
หมอสั่งกระแดกเด้อ
<laughs> ใส่กินเด้หมอน่ะ
ยังเก่งใจ
เจ็บมือ
อ่าสุดยอดสุดยอดตัวนี้ไปกินมาตัวนี้ฮะอืมอ้าวตัวนี้คือผูกต่าง
เดี๋ยว
สิไปให้ผู้สาวเพิ่น
ขายเนาะ
โอ้ผู้สาวว่าตัวนี้
ขาย เขาเก็บตู้เงินกันวะ
เออ
นับจะหนีไป
ก่อนดิกิ้ง
ว่าจืออยู่กูสิขายเด้อกูเลยกูมันก็มาจ้าคันว่าสิขายก็ไปขาย
สามคนตัวนี้บ่ไปวะ มาจ้า
เอาสองตู้สี่เท่าไหร่เดียว
เออ ของพวกมึงได้ขาย
โอ้
เอาหอยต่างบ่
หอยยัง
มาจ้าเออทั้งต่าง
โอ้
เออ
ตัวนี้พิเศษให้ผู้สาวตัวนี้อาจารย์อ่ะโอ
ว่าที่ว่าดูว่าว่าเป็นตัวเดียวตาย
้ สมมุติเป็นโลป่ะนี่
โลกไป
โลบ่ายป่ะนี่โอ้ขากเว้ย
มองมาเสียเบิ่งไม่ได้บ่ได้ยุ่ง
มันได้เบิ่งสำเนาะ
เอาย่อยมันเบิ่ง
มามามาโอ้ย่อเบิ่งแน่สู้แน่พี่น้องเอ้ยอ้าตัวเด้อเสียนเด้อเด้อเสียนปลาเปียเด้อเด้อโอ้ติดต่อมาได้เด้อทางเบอร์โทรศูนย์สามศูนย์ไปเป็นหนึ่งหาสองสามโทรมาได้เด้อผมว่ามีปลาขาย
แต่สิมาเลยก็จือมาบ่แดง
โอ้โหว่าคนมันมานเนาะ
ลงมาจนเอาสบาย
ไหลกลางมองปลาซ้อยปลาซ้อยถึงปลายังเก่าว่าปลาซ้อยเขาเบิ่งนะ
นะจืดบ่เลิก
ผ่านไป
ไอ้นมสังแสงสิง
ไปนะไปเก็บตัวไป
แม่น้องโอนอากาศดีแล้วอาจจะขัน
ไปพี่น้องหลังจากเก็บหมักถั่วมาได้หลายอาเต็มเนี่ยกลับมาเลยหน่อยเพราะว่าลืมเนาะลืมจำถ่ายคลิปตอนเก็บถั่วเนาะเป็นหลงลืมลืมพี่น้องเลยมาแต่เบิ่งอะไรปลาเพียลายได้ลืมปลาเพียเพิ่นไปตึงแหเนาะไปหว่านแหทอดแหอยู่น้ำโค้งน้ำโค้งนี่แหละได้หลายเด้อแต่ทราบโตเนาะ สิเมื่อมันเนี่ย เพราะว่า อันอัดประตูถ้าบ่อัดนี่ มีว่างัวเข้าแน่นอน โอ้ให้ให้ ให้วิเศษ ให้วิเศษให้วิเศษ โอ้ ให้มันให้มาแต่เป็นคู่พี่น้อย ขอโชคลาภ เฮงๆรวยๆๆ เอาไปครับครับ บรรยากาศแคมของยามแลงๆสิประมาณนี้เด้อ น้องไง แล้วก็สอนกุ้ง สอนกุ้งไม่ไกล เฮ็ดใช่ไหม อืม อืม ไหนมาครับ ไหนวะ เดี๋ยวพาถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อน
แหนนเป็นแหนน
ขึ้นได้ปะเนี่ย ไหนวะ
ก็สวนแยงมาสิ
ก็สอนน้ำ โอ้ไปตามานเนี่ย
มันที่มันเก็บไปเหยียบเก็บ
เหยียบแก้ว อ่า
แต่อันนี้ก็ยัง
ปตุ้ยได้เหยียบเหมือนกันก็ได้อยู่ทั้งฐานเนี่ย
เกี่ยวได้
แก้วลาย
ลูกก็ค้อนหันก็นั่งโลกจากค้อนแต่จังครับ
ลายแก้ว
แต่มันบ่บาด
เห็นปะอ่าโหดิ โอ้ป้าป้า อนุลาด
จะได้เฮ้ยไปได้ตัวนึง
พี่ พี่พี่ขึ้นมาโคกพี่
รู้ไปแล้ว
ไปได้ตัวหนึ่งครับมันดูดได้เนาะ
เออรู้แล้วใส่เหือเข้าจริง
นี่ใส่เหือพี่
ว่ามันจะไปเลยไป
น่าน่าน่าน
แล้ว
โอ้ย
โอ้เสียดายดิ สองตัวเลย
แยงขาดเอาหาของมายิบแยงก่อน
อืม
จักอยู่
แยงขาด
พี่ใส่บัวเหือ
ไปน้ำฟองขาด โอ้ย
โอ้ที่แต่ป่าเนาะ
จะป่าเดี๋ยวเอาตะกุ
อืม น่ะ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 
ฮะเดี๋ยวสิไปสับ
ไปนะฮะขาดที่มาขาดลายแท้
ไปเบิดอ่ะ แล้วบ่ได้พ่อโตสับ
แล้วบ่โตซ้ำเนียงขาด
สามตัวบ่ได้พ่อโตสองตัวสามตัวเนาะ
ถ้าเบาก็เอาบ่
บ่
อืม
มันตะกุ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ตายแต่สิได้ปลาตัวบักใหญ่สองตัว
สาม
เสี่ยวไอ้ของ
มันหนา
ไปเอาหามไปหาเสือกไปเออเสือกอยู่ห่างก็ได้
มันยิบบ่
ตัดเอาอยู่ห่างเออมัน เนี่ยกุน้องน้องกุ
โอ้ ก่อยแซ่บด้วยนี่ ตัวใหญ่เนาะ
กุติไปเพราะกุ
อืม
ตัวบักใหญ่
ปลาเป่าก็ได้ปลาเป่าเนาะมันเป็นกระบาดก่อนเนี่ยโอ้เขาเอาเลยนี่
ได้แต่สิได้ปลาสามตัวบ่ได้พ่อโต
เขาเอาเลยปลาเป่า
หามเออ
คนมาคนมากินก็มี
เดี๋ยวบ่จะกุลูก กำดูก็บ่กำ
อ่าบ่จักแล้วบ่นาบ่ได้เนาะต่างจูเนาะ นี่ปลาบวนเนี่ย
เอาหันเอาน่ะหันเสือกหันมันเขา ฮะ
อืม
อีของข้าวบาง
บ่บางใหญ่หนึ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วแหละมันหมื่นปลานะ อืมปลาเป่ากัดหางมาใส่มาต้น <laughs> ท้องเบิ่ง
ยกขึ้น
ยกขึ้นนี่มันสิมีอีหยัง
กัดหางแล้วปล่อยใส่มาต้นเบิ่งก็ยังมาต้นให้อยู่เนาะเพิ่น
บ้าบ้าบ้าเว้ย
ให้แล้วมาต้นไล่กัดเพิ่นแหละ
ยิงกับบ่ดีมันเขาอยู่เดือกนี่มึงแด่มาอื่นก็สิ
เฮ็ดก็คักแล้วนะ
เดี๋ยวสิย่าง
ก็แล้วมาสอนบ่นี่
น้ำบาด
อืม
เช้าเช้าขึ้นขึ้นชมมึงแน่
เหยียบแก้ววะ
เหยียบแก้ว
นั่น ก็ว่าแล้วแก้วลายเป็นลายท่านนี่ กลับบ้านเรา เอาเนี่ยที่ตุด ตุด เร็ว นี่เอามานี่ ตุดตุดเพื่อพอดีนี่ บ่ ไปผู้มาเนี่ยเร็ว ต้นแต่ละต้นจะคือต้น เฮ้ย เอาเนี่ยที่ เอาเนี่ยนำไปหน่อย ว่าเสียเมื่อให้ ให้เป็ด บ่เอามาเท่านั้นก็ได้ นี่ป้าป้า นี่ป้า เอานี่มีอันบ่นอยู่ มามาดิดิ สาวปื้อสาวปื้อ หัวยังสาวปื้อ ดีแต่ว่าจังดัก ไม่อยากกินสมือว่ะดัง <laughs> มีจักกับไพ่เอาเนาะ บ่ มีจักกับไพ่เอาเนาะ ไปน้ำมันบ่ <laughs> เดี๋ยวไปหม้อนี่หม้ออ้วนนี่ไปขับให้นี่ สตาร์ทจักเป็นบ่
เป็น
อะไรบิ๊กกระเจี๊ยเลยมันบ่
เออพี่แก่
ตัวเล็กแกงเพื่อนพู ไม่ไล่ตีวะนะฮะยังมาเหลี่ยวให้ลงนับนี่เนาะ
ไม่ต้องมีหัวหนามาคุบแล้ว
ไปไป
เออเอ้ย
โอ้น้ำบ่แห้งเลยเห็นหินโผล่เอาอีก
มาอ่ะ
อ๋อ
ชาแกมาอ่ะโอ้ยเนาะ
พี่ตีไปยืนพี่ตีไปไปขึ้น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 ไอ้ห่านกับเป็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตาร์จักต่อยกดไปไปลุยเลยตัวลุยเลยบ่บ่มันอายบ่อาบาบอาบีครับพี่น้องเอ้ยครับครับโอเคไหมในคลิปหน้าอ่ะเด็กๆนะ